เอาบ่ได้แต่สองขวดได้คันบ่เอากับไปยัง
อวสานพี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามื้อนี้เฮาบ่ได้ต้มหลาย
มาฮอดฮ้านเพ้อหมด
สวัสดีพี่น้อง
เจ๊ก็กินไปเรียบร้อยแล้ว
ใส่ถุงว่าเจ้า
เย้ซาแดกว่าสิแตกเบิดล่ะ
สวัสดีพี่น้องมากินเฟอพี่น้องเอ้ยหมดเลย
พอน้องเรือ
เอา
ซื้อมากิน
เอาเลยใช่เอาบ่เอากระยาไป
เอาใส่
เออ
กินไปกินฮันเดอร์ก็ได้นะ
ถุงเนาะ
อืม
นะน้องตังตัวห่อนเด้
เพอจนเบิดพี่น้องได้หยกถับ
ผมราคาดีเนาะฮะ
ใช้ดีกูโค แล้วไปต้มลายนะมื้อนี้
เออบ่ได้ต้มหลาย
เอาบ่คิดว่าสุภาพมา
แนมหนายังไงเนยเดี๋ยวนี้แนมแน่แนมอีกอยู่
แม่มึงดู
คือหูจักกันนี่
จักอยู่บ่ ชื่อนั่นไหน
มาพี่มึงดู
ชื่อนั่นไหนแล้วชื่อนั่นไหนลูก
ซื้อไว้ได้ได
ชื่อนั่นไหน
โอ้ย ตาอยากเตะเด้
ไป
ตามเด็กๆ
เด็กๆมาแล้ว
บ่นี่ผัดโตมันบุก ถ้าสินางกินเนี่ยคือสิกินกระถูก
มันกีดกันโพดแล้วก็เลย
ก็ได้ซื้อใส่
จะเอา กลับบ้านพี่น้อง
ถุงกินอยู่เที่ยงหน้าเฮาเนาะหุงเอาเองเหมือนกันไปกินอยู่เที่ยงหน้าก็ดีให้การเย็นดี
มีแบบใดอันนี้สั่งนะแม่ถามแม่ค้าดูมีแบบใดแหน่
เด็กๆเอาเพอหรืออะไรนะ
มีถ้วยน้อยอยู่ให้เด็กน้อยนี่ ถ้วยใหญ่ละบ่เบิด
มีอยู่ อันเพอจะขวยก็แม่เอาเอาเพอบอก กูเลยใหญ่จะขวยแล้วนี่
ผู้ใหญ่ก็ ฮะ
ห้า สองสี่ห้าหก เอาเพอหกถ้วยแยกให้เด้อ แยกน้ำให้
สู้สู้
น้ำปั้นกับมี่อยู่บ่นี่ เด็กๆอยากกินน้ำยัง กินน้ำปั่นก่อนไปได้พอดีเราหมอไฟเราห่อนพอดี น้ำปั่น ถ้าเอาโกโก้เลย โกโก้
ฮะอ่าอยู่ น่ายาเสีย
เมาห่านบ่น่ะเออเมาห่านเลย
มันกินมันได้ใส่เด้
เนี่ยเสียเสียมันบ่มี
จะได้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอยู่เนาะเพิ่นเลี้ยงเด็กๆ
มีแต่นม น้ำมะพร้าวกับข้าว
เดี๋ยวค่ะ
จะได้ก็ให้มา
ได้เลย
ให้มาเท่าใดก็ขอให้คืนไปหลายๆพันเท่าเลย
เนี่ยคือ
ขอบคุณหลายๆเด็กๆได้กินพี่น้อง เด็กๆได้กินเด็กๆได้อิ่ม
ยังบ่ไหว
เพิ่นก็อิ่มใจนำพี่น้อง
อ้าวมีแต่เอาสิเอานี่เอานี่เดินเท้าไปค่ะนะ เอาเลือกเอา
เดี๋ยวแม่ค้าก็เอาให้ผู้ละปุกผู้ละปุกมาปั่นเอาเองอยู่คือเที่ยงนาเลย
มีน้ำปั่นและ
ไอ้หมูไอ้หมูได้ลายไอ้หมู นี่ฮะจะเอา นี่ฮะจะเอา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้เรามาก่อน
เออจะเอานี่
มาปั่นให้เอาดีก่อนอ้าวแล้วก็น้องเนยคำพองอ้าว
เอาไอ้หมูไอ้ดาว
กินกินน้ำก่อนพี่น้องหมอก๋วยเตี๋ยวเพิ่นยังบ่ฮอด
แม่หาที่ได้แม่เอาเจ้าที่นี่
เออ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  อ้าว
เนี่ยเอา
น้ำเชื่อมคือบ่หลายวะ
จะ เอาหน้าให้เจ้านี่
น้ำเชื่อมเพิ่นบ่หลายซ้ำบาดนี้เอ้า
ให้เจ้านี่ เฮา แล้วก็ต่อมาของเฮา แต่ต่อมาของ
ได้เลยพี่น้องน้ำ
ปา
ต่อ
ผู้ละ
ดได้ละ
มาของเฮากระเป๋าของ
แก้ว
สบายดีป่ะลุงดู
มาของสบายดีป่าลุง
สบายดีพี่น้องสวัสดีป่าลุง
สบายดีป่าลุง
น้ำพองนี่
สบายดีป่าบายดีป่าลุง
อิหยังในมือน่ะ พ้อง
เขา
อิหยังในมือน่ะ
เขา คือเขามากินน้ำ
คือเพิ่นก็เอามากินนำ
ท้าท้าน้ำพองพองเงินมิ
เราก็สิได้
แม่ผู้ความเอาก่อนได้บ่
อิหยังแล้วก็สิมากินอยู่เถียงนาพี่น้อง
อันเผือกค่ะเด้ อืม เป็นได้แต่หลีแซ่บอยู่บ่ น้ำผุละแก้วพี่น้อง เพื่อผุละถ้วย ชิมมาก่อน
หน่อยไหม
หาของแก้ว หากินของแก้ว
มามาห้ามสิเอาหยัง จะเอา
<laughs> ยังไปซื้อไปเรื่องใหม่อีก
เออเอาเผือกเอาเผือกพี่เนย
ใส่แล้วปั่นชอบเกลือลูก เออน้ำเชื่อมนะสิเบิร์ดหมาเนี้ย
เชื่อมกันเลย
อ่าจักที่ใดจักจอกอย่าว่ากันได้แนวนั้นนะ ผู้ใดจะถ่ายก็บ่ได้กิน
ได้อยู่บนท้องจอ
มาเลย เอ้ยแต่เพลงนี้มาสามีจะนุ
เรียงกับภาย
ย่าแม่จ้าบังเบิ่ง
นี่กับภายนอก
มีรุ่นน้อยอีก
อืม ต้องน้ำไม้
ใช่ไหม
นี่
ปาดเถอะ
โอ้มาจีอ่ะมาจีอ่ะมาจี ดูดดูด
ของเฮา
ปา ดเถอะ
เขาเอาโกโก้แล้วเนาะ อยากอันนี้ อยากอันนี้
ยังดีเนี่ย ไปน้องแม่บ่ได้ก็เอาไปน้ำอารมณ์เอา มันบ่พอได้น้ำตาลนะน้ำอารมณ์เอาก็ได้ มันก็สิที่น้ำอารมณ์แล้วมั้ง
เดี๋ยวมันจะขึ้น
โอ้เป็นตาแซ่บมากเลยนี่
ไอ้
เปลี่ยนแนวละ
มึงกูนี่มึงได้
ได้ได้สามแก้วพี่น้อง
เบิด
มาดูแดงฮะดูได้ไหม
แต่สิไปเอาน้ำอารมณ์แทน
พากันมาหลายโพดรถยกมาเลย่เบิดอีสังก็เบิด
บ
<laughs> แม่ค้าห้าห้าลุ่มนี่ก็เสียใจโอ้ยว่าซั่น
สิได้ลูกค้าเด้ว
ได้ลูกค้าเด้เพิ่นของเพิ่นได้เบิดอีกอันนั้นเหลืออันเพอสองถ้วย <laughs> สองถ้วยก็ลูกค้ามาอัน พอดีเบิดเจมาเจใส่ได้ก็มากินหันพี่น้องเอ้ย อากาศก็ร้อน
เอานะสับไป
แซ่บบ่เนย เห็ดอยู่บ่ ว่าบูปากบูติงต้องใช้มามามาจ้ะเก็บไว้
คนเว้ย สบาย เออน่ะสบายเนี่ยหน้าแท็กซี่
จะไปเลยเป็นสี ป้ากินแหน่
ชิมให้พอ
แถมโมชิมกินน้ำกัน เอาเพื่อนเราไปอยากให้ชิมนะ
ฮะ
<laughs> เจ้าเจ้ากันนั่นเพิ่น
ของแม่มแบบนี้พอดีครบ เอายังดาวจ้ะ
เอาของเจ้า
ของแม่ม ครบเลยจ้ะพี่น้อง
เจ้าดิจ้ะ ไม่ชิมในพ่อของแม่เด้อ
เอาอยากกินเผลอ
ไงให้หมูจิ้มดีกว่า
โอ้ยจอบอย่างนี้กินบ่เบิดดอก อืมจังหน่อยมันกันละลายถิ่มแล้วก็บ่อยากก็ไปนะ
อืม
กินน้ำ
หนังนะคนเราก็ใส่
อากาศมันร้อนแรงพี่น้องกินน้ำก่อน เปลี่ยนกันซิมอยู่
ว่าไป ผู้เอื่อยเห็นไหมผู้เอื่อยเยี่ยม
อืม เนี่ย
อยู่เถียงนาพู้นแหละ
บ่เผ็ดเด้อ
บ่เผ็ด
ฉันบ่อยากกินเผ็ด
ไม่ต้องเอาเผ็ดแต่ใส่หมด
มีสำได้ใส่ให้เบิด
อืม
มามาแล้วบัดนี้มาสิปรุงให้น้องเนย
คน คนมาให้เบิดเด้อ
เส้นมันอยู่ในพี่น้องซื้อไปกินเพียงนะ
หยุดให้
ซื้อแยกน้ำพี่น้องไปกินอยู่เถียงนา
ของเฮานี่ ถ้ากินเปิดได้
เออกินเฟอแหละเอากระเพาะป้อนไม่เห็นยังลงอะไร
เออ
น้ำซุปแหละ
ถึกตีบาดนี้
เรียบร้อย
ขี้ดื้อหลายเฮ็ดแล้วบ่
ปรุงน้ำซุปก่อน
ยังไง
มาเนยยกลงมาเนยปูแล้วจะขวยระบาดนี่สิบ่มีบองว่า
สอง
เฮ้ยเด็กๆ
<laughs>
ออก
มานั่งกินอันนี้ป้าจะสิแหย่กันพี่น้องเอ้ย
ออกก่อน ออกก่อนของเฮาได้นี่
น้ำเพิ่นก็สิเว้าบ่พี่น้องพู้
เอามาลีดเอามาเนยเอามาตั้งพี่เนยของเฮานี่
เร็ว มามามากูสิปรุงรัวๆเลย
ปรุงพี่น้องเอ้ยปรุง
เฮามาสมเด้อของกู ของอ่างของของอ้ายองสิว่าผู้สุภาพลาย
อืม ของอ้ายน้องเนยว่าซี้
น้องเนยจ้า
ของอ้ายพ้องเองว่าซี้
โอ้ นี่ ของไอ้แม่แม่ ซิมอยุแซ่บอยู่บ่
เอา
ซิมอยู่บัด ไม่ยิบถู
เอาบวงมาให้ดูดิ
ไม่ยิบถูนะนี่
เป็นอะไรวะ จิ้มเอาเองเด้อมากรสชาติไปได้กับปรุงเอา
อ้า
เนยสิบ่ใส่พริกเนาะ
แม่มาชิมดูหน่อย
ชิมชิม กับพ่อกับเนยบ่ใส่พริกก็ยาก
มึงแซ่บว่าแซ่บก็แซ่บ
ใส่ข้าวโรดหน่อยหนึ่ง เขาไม่สิย้านเผ็ดเขาก็กินได้
ใส่เยอะ
เจ็บท้อง
เผ็ดเด้อพอแล้ว พอแล้ว
ปรุงมาแล้ว เดี๋ยวมาอีก
ห้าวเด้ น้ำของเฮา
ห้าว
ที่น้ำของเฮาซีบ่คือหมู
นี่ น้ำตาลเฮา ใส่อีกจังหน่อย
อืม
เดี๋ยวแม่กว่าตัวนี้เด้อ
อืมเดี๋ยวไอ้น้ำปรุงให้เราก็ได้เฮาแบบได้ก็เอา
โอโอเค
แซ่บหรือบ่แซ่บเฮาเอาเบิดไอ้เหยียบเกิดผ้าแล้วนี่เล็กแม่
เดี๋ยวคอยเอาเศษเอาผักมันลงทำหลังค่ะปรุง
ให้กินน้ำเปล่าๆนี่นะ
หัวมือมันเหยียบ
แต่ก็กินเสร็จแล้วน้ำล้าง
เนาะ
ไปผสมกันอยู่ในท้อง
ของเฮา
อันนี้คือที่เราแยกน้ำพี่น้อง
เอาน้ำส้มอะไรมาให้นั่นดิ
เอ้ยเขาห้ามนะใส่อันนั้นเด้อใส่พริกใส่
เดี๋ยวไปพอกันอยู่เถียงนาพอแล้วพี่น้องเอ้ย
แซ่บเลยเนาะ
ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยว่าสิเมื่อเถียงนาก็ยัง
เอาอีกแม่ได้ตัวนี้ พอละ
ชิมรสชาติกันบ่ทันแล้ว
แซ่บแซ่บสั่งมัน
ปรุงน้ำแล้วก็ ใส่ตอนใส่ถุงเมื่อพี่น้อง
แซ่บบ่ล่ะ
อิหยัง ซิมของเฮาอยู่แบบนี้
ชิมนะแซ่บอยู่ โอ้หมูแซ่บกว่าหมู นะ
ซิมก่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้ ชิมใส่น้ำมัน ห้ามกินของเด็ก
คือเป็นวะ
เออหมูน่ะปรุงเป็นยังวะ เรื่องของเฮาอ่ะ
เนยแนมเบิ่งหน้าแม่นอยู่บ่
นี่มาชิมกาแฟเนื้อชิมทำ
แซ่บแท้อยู่บ่
เอาข้าวพองสิชิมก่อนแล้ว พอง
กินแม่
ชิมรสแล้วกิน
กินโลดกินโลด
เบิ้ง
แล่อย่ากินน้ำหมูเด้อ
กันไรเดี๋ยวมาขอน้ำผู้ใด
เออไปยังเท่าไรก็กินเท่านั้นเลย
ไปป้าไปเอาใส่ขวดไปเอาใส่ถุงไปไปย่อไปให้เรา
อ่าเลยพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้กินอยู่
เอาลูกตัวได้กับที่กันนั่นนะลูก
น้ำปลาถ้าเราไม่ได้เอามา
อ้าว ลงคือนั่น
ไปกินอยู่นี่บ่ กินอยู่นี่ก็กินอ่ะ
ถ้วยเฮาสิพอบ่
เออมาดีค่ะค่ะสวยค่ะ
แล้วว่าสิเมื่อถูกแม่กินบ่
ของเฮาก็ไปแม่มัน
มึงชื่อให้แม่กินเอาให้แม่กินก็ต่างหากบ่
มากินอยู่เถียงนาก็ได้อยู่อยู่เถียงพู้นก็ได้เพราะว่า
เขาถ่าย
เอาเสียไปกินอยู่เทียงเลย
เออ
อืม
เออมากินอยู่เถียงก็ได้
เอิญของเฮาเอิญ
อ่ะมึงสิกินอยู่พี่
อันของเฮา
กูไปกินอยู่เทียง
พริกมา
ข้าวพองสิกินอยู่ไสหรือแม่สิกินอยู่ไส
กินอยู่ไสก็ได้โมเอาโลดตัวใดก็ได้สิกินอยู่เถียงก็จำเอา
เฮาจะสิกินอยู่พี่
<laughs> เพิ่นกินอยู่พี่เพิ่นแซ่บก็บ่ว่าเด้
อืมกินกรอบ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 เบิด
ไอ้ไม่ไม่คือ
เอาแม่มาคลิปสู้นะ
นี่ นี่นี่ตับจำบวนน้ำมันก็ตับจำบวงบวบเบิดปาเดียว เดี๋ยวจะไปซื้อหยัง
พ่อมากินอยู่เทียงบ่ เออเดี๋ยวไป
เก็บอะไรเด้น้ำตาจนคุ
เดี๋ยวเราทำพ่องกัน กินอยู่นี่ก็ได้
ไอ้ที่เขียนมันเรียกกินไปจ้า
มาเลยมาพ่ออีกร้อยนะ เจ๊หายนี่
แค่เสียตัวนี้ อ่า ตัวนี้ ตัวนี้แหละ
ได้พี่น้องเอ้ยฮอดเรียบร้อยแล้ว เถียงนาเฮาก็เพื่อสิได้กินนะบ่แม่นง่ายๆ
นะเรือ
ปรุงได้มันหลาย
ของใครนี่
ไปรถแม่
เอ้า ลองคงมา เออนะโอ้ย
ลงหน้าลงหลัง
มาเนยเนยเขาอีกร้อย
มันจะบ่ได้กินใช่ไหมสิขายแหงคอง เดี๋ยวเราบ่ได้
เนยออกได้พี่น้องเว้ย
เดี๋ยวป้าบวงนะ เบิ่ง
น่าจะเด็ก
เบิ่งไม่เท่าสิขายให้เจ้าเราบ่ได้กินจ้อยซื้อออกบวงนะ
กิน อันใช้ก็จะเอาเสร็จนะคะสุ
ซื้อไว้ก่อน
ไม่เท้าเสียงเขาเปียกนะ มันบ่มีเสียงมีแม่
ตรงนี้ กินยังก็กิน
เห็นเพอบ่ เห็นนี่เลยกินกับเนยก็ได้ดอกเฮาน่ะ
มันกินกับเปียก อะไรกินกิน
กินโลดมันน่ะ
แม่กินเนี่ย
เออนางกินนี่แล้ว นางไปทางใดดาวสิทางทางไหนบุ
เอาแม่
นี่ก็ได้
ถอยไปอีก
แม่ตุดนะเอามาหาอะไรนี่
กินหมูมันแซ่บอยู่
เลยพี่น้องเอ้ยล่าเลยพี่น้องเอ้ยยาวแล้วขอบคุณที่เข้ามารับชมจังได๋ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่เลี้ยงน้ำ
ขอบคุณหลายๆเด้
สวัสดีพี่น้อง
เด็กๆแล้วก็เลี้ยง
อ
เนาะ
อัน
ขอบคุณค่าดู
สวัสดีปลาลุงไง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ให้นำไปด้วยเด้อ
ด้วย
นำไปรวยบ่อยช่วยเจ้าเสือ
จะได้ก็ให้มันมานเด้อสิฮอดแล้ววันที่สิบหก
รวยลำรวย
กินเองคนเดียว
วันที่สิบหกก็ให้มันมาน
ทองหนีบได้แสบอะไรพี่น้องเลย
ขอบคุณหลายๆ
ไม่ใช่กินคนเดียว
ต้มต่อสองน้ำ
แล้วแต่เธอ
แม่เนี่ยไปหาแหละ